สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ โอ้ ออมนำโชค มานั่งถ่ากุ้งกินเบ็ดครับ น้องพี่
ครับ นะครับ เอฟซีทางบ้านอู๋นำไชยครับ
ครับ โอ้ คืออยู่ใกล้หนองเสียไปแต่ตกแต่เด้นะ ได้จักตัวไหมพี่
โอ้ ขโมยมา
โมตมา เอา นี่แหละครับ คลิปนี้มาตามแนวทางตัวเลข อาจารย์โกยบ้านไร่ครับ นี่แหละครับ คุณยายเจ้าของสาครับ โอ้
มาขนาดมันลักตกกุ้งเพิ่นยังมาลงคลิปให้เพิ่นเห็นอยู่ <laughs> มึงจะคือบาด
<laughs> มาลักตกกุ้ง ของแท้ครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็บรรยากาศฝนสิตกแล้ว โอ้ สามคันเบ็ด ยังบ่ทันได้ได้จักเบ็ดเลยครับ กุ้งนี่สลาดแน่ เอาลงจักตัวก่อนแม่ใหญ่
เอาลงแค่ 2,500 เอง
ปลาเท่าใดบาดนี้
ปลาหลักหมื่น
ปลาหลักหมื่น
โอ้ ปลาประมาณ 30,000 ตัว
ปาดโธ่ รวมเป็นเงินจักบาทแม่ใหญ่
จากมันลงทีละนิดทีละน้อยมันก็บ่เท่าใดดอก
ลงทีละนิด
ลงทีละ 3-4 พันบาท
สุดยอดเลย ฝนสิตกแล้วมื้อนี้ สงสัยฝนมาไล่อู๋นำไชยกับออนำโชคเด้บัดนี้แม่ใหญ่ มาตกกุ้ง
มาตกกุ้งสิได้หยังบ่
สิได้หยังบุนี่ สงสัยได้ขุดขี้ปมเลาะๆ นี่ล่ะแม่ใหญ่ นี่แหละครับท่านผู้ชม แนวกุ้งกิน ตับกับหัวใจไก่ เอา ได้เห็นกันแล้วครับ แนวทางตัวเลขงวดที่ผ่านมาอาจารย์โกยบ้านไร่ครับ เพิ่นก็เข้า 50 ครับ เดี๋ยวจะพาเอฟซีไปเบิ่งโทรศัพท์อยู่หน้ารถพุ้นนะครับ เดี๋ยวเอาเข้ามาให้เอฟซีเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง บรรยากาศดีครับ อีสานบ้านเฮาครับท่านผู้ชม ทางนี้เป็นป่าอ้อยครับ ป่าอ้อยครับผม ป่าอ้อยของน้องแบงค์ครับ แม่น้องแบงค์ปลูกไว้ ไว้ถ้าให้แนวหน้าเพิ่นมาซื้อครับ เอา เดี๋ยวขออนุญาตเอาโทรศัพท์ในหน้ารถแป๊บหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้เบิ่งงวดเก่าซะก่อนเนาะครับ นี่ครับ งวดบ่หันเข้าล่างตรงๆ ครับท่านผู้ชม มืดแน่เลยครับ เดี๋ยวขออภัยแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ล่างงวดที่ผ่านมาครับ วิ่ง 5 กับ 9 จับคู่ให้ 50 เลขออกล่าง 50 ครับท่านผู้ชม เอาลองเบิ่งครับ เพื่อได้โชคได้ลาภครับ หามุมหาเงาจักหน่อยก่อนครับ นี่แหละครับ งวดวันที่ 1 สิงหาเด้อครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเพิ่นวิ่งล่าง 5 เลขออก 50 เพิ่นจับคู่ให้ 50 บ่ต้องกลับเลยครับ งวดนี้มาแล้วครับ เทิงบนเทิงล่าง จับคู่ให้สี่คู่เหมือนเดิม เอาพิจารณาเบิ่งนำกันครับ เพื่อได้โชคได้ลาภครับ นี่ก็เป็นงวดเก่านะครับท่านผู้ชม งวดใหม่มาแล้วครับ บ่ชัดแน่เนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเอาของแท้ให้เบิ่ง นี่แหละครับ ขออภัยเด้อครับ มาหน้า มาทงมาไฮ่ แสงในโทรศัพท์ขึ้นบ่ค่อยดีปานใดครับ เลยบ่ค่อยเห็นงวดเก่าเนาะครับ แต่ก็เห็นพอชัดเขียวนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม มาเบิ่งงวดใหม่กันเลยครับ สำหรับอาจารย์โกยบ้านไร่ครับ อาจารย์โกยบ้านไร่ 16 สิงหาคม 68 นี่แหละครับ มาแล้ว อู๋นำไชยเขียนเอาแต่ชุดเน้น ชุดที่เพิ่นคัดมาให้นะครับ บน 20 40 31 91 ล่างครับผม 09 58 59 89 ครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขดีๆ จากแม่ FC แล้วก็อาจารย์โกยบ้านไร่เนาะครับ มาด่วนๆ ตามด่วนๆ ให้ FC ครับ เอาลองเบิ่งครับท่านผู้ชม โอ้ ทางพุ้นใกล้สิได้แล้วครับ สิทธิ์แฮงโพด น้องแบงค์ เกือบได้ เสียดายครับ ฮะ ได้กุ้งพี่แบงค์ ปลา โอ้โห ได้ปลาครับ
ผมได้แล้ว ผมได้แล้ว
ได้ง่าไม้ บ่เอาปลา เอากุ้ง มื้อนี้มาเอากุ้งอย่างเดียวครับ ปลาบ่ได้ เพราะว่าปลามื้อคืนมาเอาแล้วครับ วันนี้จะเอากุ้ง <laughs> นี่แหละครับ โอ้ เฮ็ดหยังเนาะน้องพี่บัดนี้ เขาเจียนถืกตาเจ้าของเด้ เบ็ดก็ได้ โอ้ สุดดำ แม่นปลาเลย โอ้ ง่าไม้ตัวนี้ <laughs> หมานอย่างเดียวตัวนี้ น้องพี่ เอา นี่แหละครับ อ.นำโชคมักตัวใดนี่นี่ อาจารย์โกยบ้านไร่
มัก 40
มัก 40 โอ้ 40 บน คุณยายเจ้าของสา มัก 59 กับ 58 พอดีแหละครับ โอ้ ลองเบิ่งครับท่านผู้ชม อาจารย์โกยบ้านไร่ 16 สิงหาคม 68 งวดวันที่ล่าสุดครับ นี่ครับ วันที่ 16 บน 20 40 31 91 ล่าง 09 58 59 89 ครับ นี่แหละครับ เอาแนวทางตัวเลขครับ ปลานิลน้อย ได้ปลานิลน้อย ปล่อยปลานิล เอากุ้งอย่างเดียวติ โอ้ น้องพี่นี่เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้
เอาเบ็ดออก
เอาเบ็ดออกบ่ได้ ถืกฮากใหญ่ติแม่ใหญ่ โอ้ ซวยแล้ว มา <laughs> บ่หมานเลยมื้อนี้ หมานตั้งแต่ง่าไม้ นี่แหละครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา สาใหญ่ขนาดครับ แต่กี้สานี่เป็นสีฟ้า ออกคือยังทะเลพุ้นล่ะครับ แต่กี้มาเล่นกับน้องพี่น้องแบงค์ มีเป็ดพร้อม สิบ่ได้ซิดเอาเป็ดติ พี่ จักตัวบ่เฮา เป็ดกาบๆ มีแง่นี่ ตัวเดียวพอ ลาบเลยบาดแลงนี่ นี่แหละครับ เอา ก่อนสิจบคลิปกันไปครับ อาจารย์โกยบ้านไร่ครับ 16 สิงหาคม 68 ตามกันต่องวดครับ บนกับล่างครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เอา เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขดีๆ เนาะครับ เลขลาวพ่อใหญ่หรือว่าตำลาวก็ได้ลงไปที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับ เอา เห็นกันแล้วเนาะครับ เป็นไง อ.นำโชค
ค่ะ
เลขลาวพ่อใหญ่
รอลุ้นค่ะ
มั่นใจคือเก่าเนาะ ค่ะ งวดหั้น 95 ตรงๆ บ่ต้องกลับ
ค่ะ
พ่อใหญ่ก็แต่กี้ซื้อบ่เป็นเนาะเลขลาว อยากลองเบิ่ง เพิ่นก็เลยจัดสูตรแบบด่วนๆ เลขออกปุ๊บเฮ็ดออกปั๊บเลยเนาะ นี่แหละครับ ไป FC ทางช่องติดใจ เอา สำหรับคลิปนี้ครับ มีหยังฝาก FC บ่ อ.นำโชค
ฝากติดตาม อ.นำโชคด้วยนะคะ
ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอให้มันหมานนำกันเด้อครับ งวดนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ